สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาตีแผ่เรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม นะครับตอนนี้ก็เห็นเงียบๆไปนะครับพี่น้องครับประกันสังคมตอนนี้เงียบไปนะครับผมพยายามนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประกันสังคมมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าไม่ว่าจะเงินบำเหน็จบำนาญ นะครับอายุครบห้าสิบห้าปีก็รับบำเหน็จและบำนาญแต่ตอนนี้มันเงียบไปครับเพราะอะไรถึงเงียบนะครับหลายคนสงสัย นะครับว่าทำไมเงียบไปแล้วจะได้เงินจริงหรือเปล่าจะมีการปรับสูตรจริงหรือเปล่านะครับอ่ะวันนี้ มาฟังกันนะครับว่าทำไมเงียบไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับหากอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็ด้านล่างนะครับมียาสีฟันสไมล์ออนแล้วก็ผงซักฟอกเอ็กซ์ต้าวอชนะครับแช่สามวันสี่วันก็ไม่เน่าไม่เหม็นยาสีฟันนี้ปวดเหงือกปวดฟันใช้ได้ดีครับประมาณ สามสี่ วันก็หาย โอเคอันนี้จากประสบการณ์ของผมเลยนะ ของบริษัทซูเหลียนแห่งประเทศไทยครับโอเค ประกันสังคมนะครับตอนนี้ที่เงียบไปนะครับปกติแล้วเขามีการเอาเข้าคอรอมอไปแล้วก็ผ่านคอรอมอเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่ามีการทำประชาพิจารณ์ภายในเก้าสิบวัน นะครับตามกฎหมายนะครับจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวัน พี่น้องครับ ตอนนี้การทำประชาพิจารณ์ มันเงียบไป ไม่มีสื่อสำนักไหนนำเสนอเกี่ยวกับการทำประชาพิจารณ์ นะครับผมไล่ตรวจสอบไล่หาดูแล้ว นะครับไม่รู้พิมพ์ หัวข้ออะไรจึงจะขึ้น นะครับใครรู้ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย นะครับผมจะเข้าไปเอาข้อมูลนะครับมา เผยแพร่นะครับให้กับพี่น้องประชาชนสืบต่อไปนะแต่เท่าที่ผมหานะครับยังไม่มี นะครับ ไม่รู้ถึงขั้นตอนไหนแล้วการทำประชาพิจารณ์นะครับ ไหนบอกว่าจะมีการ ให้ประชาชนสามารถทำประชาพิจารณ์ผ่านเว็บไซต์ได้ นู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ อย่าว่าแต่เว็บไซต์เลยครับผมเข้าไปหาแล้ว นะแต่ถ้ามีจริงๆ ถ้ามีการทำผ่านเว็บไซต์จริงๆนะครับของประกันสังคมเนี่ย กรุณาออกสื่อออกข่าวด้วยประชาชนจะได้เข้าไปร่วมการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ นะครับ ไม่ใช่เงียบหายไปแบบนี้นะครับ นะครับสื่อต่างๆนะครับผมรบกวนนะครับว่าช่วยแกะรอยเรื่องนี้หน่อยช่วยติดตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับนะก็เข้าใจอยู่นะครับว่าตอนนี้ก็มุ่งประเด็นไปที่ตึกสตงที่ถล่มนะครับที่จตุจักรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ประกันสังคมก็มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการทำประชาพิจารณ์ไปถึงไหนแล้วนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย จะได้การปรับ สูตรใหม่จริงหรือเปล่า นะครับและในการปรับสูตรใหม่ครั้งนี้นะครับก็ ผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับต่อว่าในที่นี้ก็คือต่อว่าว่า ทำไมผมต้องไปเชียร์และผลักดันในส่วนของมาตราสามสิบเก้าด้วย นะครับอ่าทำไม อ่าพอผลักดันปุ๊บใช่ไหมครับมาตราสามสิบสามเขาบอกว่าได้ลดน้อยถอยลงนะผมก็ ก็อย่างว่านะครับสังคมเราอยู่ด้วยกันมันก็มันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ ทางบอร์ดประกันสังคมเองเขาก็ยืนยันแล้วว่า ท่านเคยได้เท่าไหร่ท่านก็ต้องเอาไปเท่านั้น นะครับเขาไม่ได้ปรับลดแต่อย่างใด นะครับไม่ได้ปรับลดนะครับ นะครับก็จะมีการใช้สูตรคำนวณ เหมือนเดิมนะครับท่านก็จำสูตรคำนวณตัวเก่าไว้ก็แล้วกันนะครับถ้าลองเอาตัวเก่าคำนวณกับตัวใหม่มาคำนวณแล้วถ้าตัวใหม่มันได้น้อยกว่านะครับอันนี้ทางบอร์ดประกันสังคมเขาก็ยืนยันว่าเขาจะปรับให้เท่ากับสูตรของเดิม นะหลายคนเป็นกังวลนะครับ นะครับแต่ก็มีคนเสนอมาก็ต้องขอขอบคุณความคิดเห็นนะเสนอมาว่าอย่างนี้นะครับว่าหนุ่มหน้ามนทำไมไม่ อลองเสนอไปล่ะ ลองทำผ่านสื่อโซเชียลไปว่าให้ปรับแก้เฉพาะมาตราสามสิบเก้าไม่ต้องมายุ่งกับสามสิบสาม เพราะสามสิบสามก็กิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วปีที่เกินไปก็กิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครบสิบห้าปีก็รับเป็นบำนาญไม่ครบก็รับเป็นบำเหน็จ การปรับสูตรนะครับ นะอ่ะเอางี้ถ้างั้นนะผมฝากไปยังบอร์ดประกันสังคมนะครับนะฝากไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบอร์ดประกันสังคมมีพี่น้องหลายท่านนะครับมีชาวบงชาวบ้านเป็นคนโรงงานนี่แหละมีที่มีประกันสังคม มาตราสามสิบสามเขาฝากมาบอกนะครับว่าการแก้ไขทำไมไม่แก้ไขเฉพาะมาตราสามสิบเก้า นะครับที่ส่งสามสิบสามมาแล้วมาต่อสามสิบเก้าอ่ะคนกลุ่มนี้ทำไมไม่ปรับสูตรเฉพาะตรงนี้ นะเขาฝากถามนะครับนะ แล้วทำไมต้องไปยุ่งวุ่นวายกับสูตรของเขา นะครับก็คือสูตรประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายกับสูตรของเขา อันนี้เขาฝากมาถามนะ นะครับถ้าสื่อหลายๆสำนักเผอิญช่องอันน้อยนี่ของผมมันเด้งไปเจอเนี่ยช่วยก๊อปปี้วิดีโอของผมเนี่ยผมอนุญาตนะเอาไปเป็นบางช่วงบางตอนเนี่ยเอาไปได้เพราะจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกถ้าคุณเอาไปหมดอ่ะมันจะติดลิขสิทธิ์ไอ้ข้อหาข้อมูลซ้ำ นะเอาไปเป็นบางช่วงบางจอนบางตอน นะ ทำไมไม่ปรับเฉพาะมาตราสามสิบสามที่มาต่อสามสิบเก้านะครับฟังไว้นะครับบอร์ดประกันสังคมอันนี้คือการเรียกร้องของพี่น้องประชาชน จากมสามสิบสามที่ฝากผมมานะครับเพราะเขามีความเป็นกังวลว่าเขาจะได้น้อยกว่าเดิม นะคุณไม่ต้องไปแตะได้ไหมสูตรตัวนั้นคุณเอาสูตรตัวใหม่มาใช้เฉพาะสามสิบเก้าได้ไหมผมฝากให้แล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี นะเออ ผมฝากให้ขนาดนี้แล้วยังมีคอมเมนต์มาด่าผมอีกนะผมเคกบะกอกได้ทีนี้นะนะผมเคกบะกอกนะแต่ถ้าเป็นผู้อาวุโสกว่าไม่สุภาพต้องขออภัยหยอกหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นอ้าว ทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าการทำประชาพิจารณ์เนี่ยจะแล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันนะครับวันนั้นเราเข้าครม.มีนาใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะ ก็ผ่านไปไงครับก็ผ่านเสียงข้างมากนะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็นับไปมีนา มีนา เมษาพฤษภาก็คือเดือนนี้ นะถ้าเก้าสิบวันก็ครบสามเดือนมันก็คือเดือนนี้ นะครับมันคือเดือนนี้ที่จะแล้วเสร็จ นะครับเพราะฉะนั้นพอแล้วเสร็จแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะถ้าการทำประชาพิจารณ์แล้วเสร็จนะครับแล้วก็นำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ การเอาเข้าครั้งนี้นะครับเป็นการปรึกษาหารือกัน นะครับการทำประชาพิจารณ์เนี่ยถ้าเกิดมีเสียง ที่เขาไม่ยอมรับในการปรับสูตรใหม่เนี่ยถ้ามีเสียงมากกว่าเนี่ย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงกับมสามสิบสามนะครับนะถ้าเสียงค่อนข้างมากกว่าเนี่ยก็จะ แน่นอนแหละ อาจจะมีการทบทวนใหม่ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าการทำประชาพิจารณ์ออกมาภายในเก้าสิบวันเนี่ยเสียงข้างมากเนี่ยบอกว่าโอเคมีการปรับสูตรใหม่ได้เนี่ย นะครับมสามสิบเก้าจึงจะรอด จะจึงจะหลุดพ้นจากการได้เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับไปเป็น สามพัน สี่พัน นะครับ ตามที่คุณส่งมานะครับเรื่องนี้ก็มีดราม่ากับผมด้วยนะครับว่า ในการคำนวณสูตรเนี่ยผมคำนวณสูตรเนี่ย ผมใช้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลายคนก็มีเข้ามาต่อว่าหลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจผมสำหรับคนที่เข้าใจเขาให้กำลังใจผมสำหรับคนที่มืดแปดด้านนะครับเวลาผมพูดบอกว่างงก็มาด่าผม พิมพ์คอมเมนต์เสียหายมึงมึงกูกูเงี้ยโอ้ยอย่าหาทำนะครับมันเป็นโลกโซเชียลนะครับเราจะต้องมีศักดิ์ศรีเป็นของเราบ้างการที่จะใช้ถ้อยคำกับคนให้ความรู้นะครับสิ่งไหนไม่ใช่ความรู้คุณก็ ไม่ต้องมาจดมาจำสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์กับคุณคุณก็จดจำเอาหรือคุณ ไม่อยากฟังผมคุณก็ปิดคลิปทิ้งไปไม่ต้องดราม่าไม่ต้องมาด่าผมนะครับ นะผมไม่ชอบให้คนด่านะผมไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมาเกรียนนะครับ โอเคเนาะทีนี้นะครับ ฐานเงินเดือนเนี่ยมันบวกอัตราเงินเฟ้อ ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเขามีการปรับเปลี่ยนสูตรอาจจะสมัยนั้นได้เงินเดือน เจ็ดพัน แปดพัน คุณก็ฟังให้มันเข้าใจ เขาปรับฐานขึ้นจากเรทปัจจุบันก็แล้วแต่เงินเดือนของคุณแต่ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ มันอยู่ที่สี่ร้อยบาทต่อวันแต่ฐานเงินเดือนของประกันสังคมมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไงครับ นะครับเขาก็เลยจับฐานปัจจุบันเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะเอามาผนวกกันฟังทันไหมทีนี้อ่ะ พอดัชนีในการฐานเงินเดือน เจ็ดพัน แปดพัน สมัยก่อน นะครับ นะมันก็ดีดตัวขึ้นตาม แรงผันผวนของอัตราเงินเฟ้อ นะครับผมจะพูดยังไงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ มันก็จะสมมุติมัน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 แค่นี้เนาะแต่ปัจจุบันมันอยู่แค่นี้ เขาก็ไล่ไปปรับฐาน เมื่อก่อนให้มันขึ้นมาเกือบที่จะเทียบเคียงกัน แล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกันแล้วหาค่าเฉลี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้ คุณคุณเข้าใจ นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ วันนี้ไม่ยาวครับวันนี้ไม่ยาวสรุปนะที่ล่าช้าอยู่ตอนนี้คือมีการทำประชาพิจารณ์อันนี้รับได้เพราะว่าเขาก็ประกาศอยู่แล้ว นะสรุปว่ามีการทำประชาพิจารณ์ภายในเก้าสิบวันประชาพิจารณ์ภายในเก้าสิบวัน สองเอาเข้าครม.หารือปรึกษาหารือกันแล้วก็แก้ตัวบทกฎหมายให้มันถูกต้องชัดเจน นะครับผมแถมให้นิดนึง ถ้าเกิดผ่านไปได้นะสำหรับใครที่รับเงินบำนาญชราภาพอยู่ตั้งแต่อายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย ท่านก็จะได้เพิ่มสมมุติท่านได้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เอามาผนวกคำนวณกันหมดแล้วทีนี้เอามาเอามารี reset ใหม่ refresh ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ปรากฏว่า ทั้งมสามสิบสามคุณส่งมาเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่คุณมาพลาดตรงที่ว่าส่งมสามสิบเก้าแค่ห้าปีใช่ไหมเขาก็จับห้าปีมาไงแต่สิ่งที่คุณส่งมาเนี่ยเป็นยี่สิบปีสามสิบปี หรือคุณส่งมาเป็นสิบห้าปียี่สิบปีอย่างเงี้ยไอ้มสามสิบสามอ่ะมันไม่ได้ถูกนำมาคำนวณมันก็เลยได้น้อยทีนี้พอเขาเอามาคำนวณกันใส่หมดทีนี้ก็หาค่าเฉลี่ยออกมานะครับก็ใช้สิบห้าปีส่วนปีที่สิบหกไปก็คิด หนึ่งจุดห้า ให้อีก เพราะฉะนั้น ถ้าผ่านไปได้ ผมกล้าฟันธงเลยว่าคุณจะได้เพิ่มมากกว่าเดิม หลายพันบาทครับ ไม่ต่ำกว่า สองพัน สามพัน บาท นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีหลายคนบอกคุณก็ไปคิดแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้ามันไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือนของคุณอ่ะ คุณก็ หารลงมาสิครับ คือเขาตัวตัวตัวเฉลี่ยไงตัวเฉลี่ยกันทั้งหมดแล้วมาหาอัตรา คุณนึกภาพออกไหม หาอัตราค่าเฉลี่ยให้ได้ครับ อาจจะหมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ อยู่ประมาณนี้ นะครับการส่งประกันสังคมทุกอย่างมันก็มารวมกันหมดมันก็ได้ลดน้อยถอยลงมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องว่าเป๊ะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน มันก็มีลดน้อยถอยลงตามที่คุณส่ง ไม่ใช่คุณส่งน้อยคุณอยากได้มากมันก็ไม่ได้ คุณส่งมากๆคุณอยากได้เยอะตามคุณส่งมากมันก็ไม่ได้เพราะกฎเกณฑ์มันตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไงครับ คุณเข้าใจไหมคุณได้เงินเดือน สองหมื่น มี เอฟ ซี นะถามผมเข้ามานะครับว่าได้ตั้ง สองหมื่น นะได้เงินเดือน เกือบ สองหมื่น น่ะ จนกระทั่ง มาต่อมาตราสามสิบเก้า ลาออก นะครับมันก็เหลือแค่ สี่พันแปด เหลือแค่ สี่พันแปด อ่ะมาต่อมาตราสามสิบเก้าอยู่สามปี คุณก็ได้ สองหมื่น มาสองปีมาตราสามสิบเก้า สี่พันแปด น่ะอีกสามปี พอเอามาผนวกกันในหกสิบเดือนสุดท้ายมันก็ลดน้อยถอยลงได้อยู่ประมาณพัน พันเจ็ดมั้ง เห็นเห็นแจ้งผมมานะครับพันพันเจ็ด ก็ยังดีนะคุณยังได้พันเจ็ดบางคนได้แค่พันสองเองแต่ถ้ากรณีนี้นะที่ได้พันเจ็ดนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คุณจะได้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเชื่อผมไหมอ่ะลองดูนะ ถ้าสูตรนี้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันทำประชาพิจารณ์นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเว็บไซต์ให้ทำประชาพิจารณ์เลยผมพยายามหาอยู่สื่อหลายสำนักเอามาบอกหน่อยว่าให้ประชาชนเข้าไปกรอกตรงไหนไปแสดงความคิดเห็นตรงไหนอะไรยังไง นะครับโอเควันนี้อย่าลืมสั่งผลิตภัณฑ์นะครับบริษัทสุเหรียญก็คือยาสีฟันแล้วก็ผงซักฟอกกาแฟสมในนี้หมดเลยช่วยสนับสนุนช่องก็ดีครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม